สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการครับทุกคน วันนี้เป็นวันทำงานวันแรกในปีนี้ แล้วก็เป็นวันเกิดของซาโบด้วย ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเป็นปีแรกและครั้งแรกที่ FC ร่วมเซอร์ไพรส์ซาโบด้วย วันนี้พี่โบจะ happy ซาโบแบบไม่ให้มันรู้ตัว เราก็ต้องทำตัวเนียนๆหน่อยนะ ก็พาออกจากคอกไปขับถ่ายวิ่งเล่นตามปกตินี่แหละ นั่งชิลชมนกชมไม้ขนาดนี้ก็น่าจะเนียนละมั้ง อ่ะวิ่งเล่นจนสมควรแก่เวลาละ เดี๋ยวค่อยไปวิ่งเล่นต่อที่ทำงานนะไอ้ตูด
I to the I to the no, no, no.
My name is no. My sign is no. My number is no. You need to let it go. You need to let it go. Need to let it go.
I to the I to the no, no, no. First you gonna say.
โอเคทำงานเสร็จละ ได้เวลาพักผ่อน กลับมาถึงก็เติมพลังให้เต็มถังด้วยบัสกันก่อนเลย หลายคนเข้ามาหยุมแล้วถามว่าซาโบกินอะไรทำไมร่าเริงแล้วก็ขนนุ่มมากๆ อาหารเกรด holistic นำเข้าจากเบลเยียม ช่วยในเรื่องของขนสวย เสริมสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็โซเดียมต่ำมากๆด้วย วันนี้วันพิเศษพี่โบเลยเสริมนมแพะเย็นๆชื่นใจผสมลงไปด้วย ได้ feel เหมือนกินซีเรียลตอนเช้าๆฟินๆเลย
I just need some coffee in the morning, no sugar or tea, 'cause I can feel my
และของขวัญเซอร์ไพรส์จาก FC ก็มาถึงส่ง Delivery มาให้ถึงที่นั่นก็คือเค้กนั่นเอง แต่นี่ไม่ใช่เค้กคนนะ เป็นเค้กสำหรับน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะเค้กน่ารักมากๆเลย พี่โบขอขอบคุณแทนซาโบมากๆเลยครับ
นี่เป็นเค้กวันเกิดซาโบนะครับ FC นะครับซื้อมาให้ น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนแล้วก็น่ากินด้วย พี่โบอยากกินเลยเนี่ยมีแบบ Happy Birthday ซาโบนะครับ มีท็อปปิ้งแล้วก็มีเลข 5 ก็คือ 5 ขวบไปเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์ซาโบกัน พัดลม จุดใหม่ครับ เมื่อกี้ลมพัด Happy Birthday ว้ายวันเกิดใครวะ โอ้โห โอ้โห วันเกิดใครอ่ะ Happy Birthday to you แม่5 ขวบแล้ว รู้เปล่า โอ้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 ใจเย็น โอ้ยโอ้ย อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน ขอให้ซาโบเป็นเด็กดี ขอให้ซาโบไม่ดื้อนะ รู้ไหมรู้ไหมครับ อ้าวดับแล้ว เป็นไรไหมอ่ะ เป่าเอง เป่าเอง เย้ Happy birthday ครับ Happy birthday ครับ กินเค้กป่ะ กินเค้กป่ะ ไป ไป ไปแล้ว
ตอนแรกพี่โบก็ไม่คิดว่าซาโบจะกินเป็นนะ เพราะซาโบมันเป็นหมาที่กินยากมากๆ อะไรที่ไม่เคยกินก็จะไม่กินเลย แล้วเนี่ยก็เป็นเค้กก้อนแรกในชีวิตการเป็นหมาของซาโบเลย แต่สรุปว่าซาโบมันชอบมากๆ ปกติมันจะกินแบบละเมียดละเมียด แต่นี่กินแบบสวบ แถมไม่พอขอพี่โบกินเพิ่มอีก พี่โบก็ไม่ขัดจัดให้ตลอด ก่อนที่ซาโบจะสวบหมดคนเดียว1ปอนด์พี่โบก็เลยต้องแบ่งให้น้องดำมืดมิดได้กินด้วย นี่ก็เป็นเค้กก้อนแรกในชีวิตของนอร์แมนเหมือนกันนะครับ หมาตำรวจเนี่ยไม่ค่อยได้กินอะไรอย่างอื่นเหมือนหมาเลี้ยงหรอกครับ กว่าจะได้กินของดีๆก็นานๆครั้ง เพราะผู้บังคับสุนัขก็เงินเดือนน้อยนะ วันนี้ให้นอร์แมนมาร่วมแฮปวันเกิดพี่โบด้วย แต่เหมือนนอร์แมนจะดีใจสุดๆกว่าเจ้าของวันเกิดนะ มันดีดไม่พักเลย ส่วนเจ้าของวันเกิดเราก็ตามสไตล์ ถ้าน้องอยู่ก็ต้องเก๊กหล่อทำขึมเก็บทรง แต่พอน้องไม่อยู่ก็
บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามที
วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับเค้กแล้วก็คำอวยพรให้ซาโบของทุกคนเลยนะครับ ล้นหลามมากๆ ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆของซาโบและน้องหมา K9 ตัวอื่นๆ ได้เป็นที่รู้จักของทุกคนมากขึ้น โบว่าโบค่อนข้างจะประสบความสำเร็จกับเป้าหมายนี้เหมือนกันครับ เพราะว่ากว่าโบจะผลักดันให้ทุกคนได้เห็น และเข้าถึงความน่ารักของน้องๆได้ ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support กันมาโดยตลอด ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคน คิดอะไรไว้ก็ขอให้ได้เริ่มทำและทำให้ได้ดีที่สุด แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ